แม่ครับนี่ไงลูกสะใภ้แม่
แม่
บ้าเหรอพี่นัทเดี๋ยวแม่เขาก็เชื่อหรอก
โอ้ยแม่ไม่เชื่อหรอกจ้ะคนน่ารักน่ารักอย่างหนูเนี่ยจะคิดสั้นมาชอบเจ้านัท
นี่ทุกคนคะอาตามว่าเรากลับกันดีกว่านะคะปล่อยให้คุณแม่นัทแล้วก็ลูกสะใภ้เนี่ยเขาได้คุยกัน
กล้าพูดเนาะนัดกับแม่เขาอะใช่ลูกสะใภ้อะไม่ใช่แกลูกนิมิต ไม่ใช่ลูกเดียวเนี่ยมันทั้งสองลูก ไปดีกว่า
ไป แล้วก็เจอกันที่ร้านนะครับ
นี่ น้องน้ำหวาน
ไป
อย่าไหว้ตรงนั้นสิครับมาไหว้ตรงตักนี่สิ แม่ครับนี่ไงลูกสะใภ้แม่
แม่
บ้าเหรอพี่นัทเดี๋ยวแม่เขาก็เชื่อหรอก
โอ้ยแม่ไม่เชื่อหรอกจ้ะคนน่ารักน่ารักอย่างหนูเนี่ยจะคิดสั้นมาชอบเจ้านัท
คุณแม่ครับถ้าเป็นผมแล้วว่าไปอย่างใช่ไหมครับ
โอ้ยใช่จ้ะลูก
แกแม่ค่ะนั่นขอตัวเรื่องนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่นี่ตกลงแม่เป็นแม่ใครกันแน่เนี่ย
ก็แม่นัทไง
เอ้ย
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แม่แม่นะแม่มากรุงเทพกับโทรมาบอกนัดบ้างเลยอะแม่น่าจะได้ไปฮับแม่เพื่อแม่หลงทางไปโดนยุบไปขายว่าจะได้
โอ้ยแม่ปัจใจละอ่อนเนอร์เจ้านัทจะได้โดนจับไปขายในรถตู้ แล้วเป็นใดพวกเนี่ยหน้าตาซีดๆทำงานหนักนะคะ
อุ้ยแม่ครับงานไม่ได้หนักแล้วครับมันติดยาครับแม่
อยากรู้ใช่ไหม
เห็นไหมแม่เขารู้ใจลูกอย่ามาใส่ไฟซะยาก
นัดติดยาใช่ไหม
แม่เป็นงี้
แล้ววันนี้นะลูกสองคนไปทำอะไรมาล่ะแม่ไปตลาดนั้นไม่เจอลูกสองคนเลย
อ๋อ พอดีพี่นัทเขาจะไปกู้เงินนะครับแล้วผมก็ไปเป็นเพื่อนเขา
ใช่ครับ
แล้วไปกู้เงินทำอะไรล่ะจ๊ะ
กู้ไปสร้างบ้านให้แม่ครับ คือแม่ผมเนี่ย ท่านอยากได้บ้านหลังใหม่ <sighs> แต่ว่า ทำเรื่องกู้ไม่ผ่านเลยครับ
พูดถึงเรื่องกู้เงินเนี่ยนะแม่ก็นึกถึงตอนที่แต่งงานกับพ่อเจ้านัทใหม่ๆนะพ่อเขาก็ไปกู้เงินธนาคารมาซื้อบ้านเหมือนกันราคา300,000แต่โดนพิษเศรษฐกิจฟองสบู่ แตกระเบิดจาก300,000เป็น700,000ทันทีเลยลูกในที่สุดเนี่ยบ้านเราก็โดนยึดแล้วเราก็ไปเช่าห้องแถวเล็กๆเพื่อที่จะขายข้าวแกง โอ้ยเรื่องราวผ่านมาตั้ง10 ปีแล้วแม่ก็ยังใช้หนี้ไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นนะ ถ้าคิดจะกู้เงินแล้วก็ แม่ขอให้ลูกคิดดีๆนะจ๊ะ
อย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด นัดใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm วันนัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวันอาทิตย์ตอน5 โมงอย่าลืมนัดคนที่หลงรักเธอ
นัดของเธอน่ะฉัน